ค่ะตอนเช้าๆนะคะพาน้องแมวมาดูนกค่ะ เบิ้งค่ะพี่น้อง น่ารักน่าเอ็นดูห้าตัว นอนอยู่เนี่ยดูนกเสร็จนอนเล่นแล้วลูกดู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  อะดึงดึงดึงแต่ดึงดึงดึงอะดึงดึงดึงแต่ดึงดึงดึงดูค่ะพี่น้องเบิ้ง ความน่ารักน่าเอ็นดูของน้องแมว ห้าตัวพี่ แม่ แม่เสือทอง กับพี่ทองสี่พันน่าจะอยู่ข้างนอกค่ะเจอนกไหมลูกเจอนกไหม อืมทำไมน่ารักน่าเอ็นดูจังเลยน่ารักน่าดูจังเลย ดื้อดื้อค่ะดื้อดื้อดื้อ ดึงดึงดึงแต่ละดึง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 แต่ละดึงดึงดึงว้ายดูดูดูเป็นทองเป็นไงค่ะพี่น้อง อืมน่ารักน่าเอ็นดูจังเลย สองตัวนี้นอนเล่นแล้ว เอาตัวนี้ทำอะไร ออกมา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 เลยค่ะ ปั๊บ ดูความดื้อของเขาค่ะ ดื้อมากเลย นี่ค่ะสามตัว สามตัวมาดูอีก ดึงดึงดึงแต่ดึงดึงดึงโอ้ยน่ารักจังเลยน่ารักจังเลยเสียงใครวิ่งขึ้นมาฮะ เสียงใครวิ่งขึ้นมาเดี๋ยวแม่ไปดูดิ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องคมพันตุลากันอันนี้ก็จะเป็นน้องเสือทองกับน้องทองสี่พันค่ะ อุ้ยอดุกกระดุยอดุกกระดุยอดุกกระดุยน่ารักจังเลยค่ะอดุกกระดุยอดุกกระดุยอดุกกระดุย มาดูนกมาดูนกน้องแมวมาดูนก นานนานนานพี่เสือทองกับพี่ทองสี่พันดูนก เจอไหมลูกเจอไหม เจอไหมครับเจอไหมครับ เจอไหมครับทองสี่พันกับ อ่าเสือทองค่ะดูนกค่ะ น่ารักมากเลย พบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ